อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้ นะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ แต่คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้สองชนิดนะคะ แล้วเราก็จะเข้าสู่การ รู้จักกับโปรแกรมต่างๆบนคอมพิวเตอร์ที่เราจำเป็นต้องใช้งานนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่นะจ๊ะ การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้นจ้า ตัวชี้วัดที่การใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดใช่ไหมคะ คีย์บอร์ดนะคะ หรือแป้นพิมพ์นั่นเอง ภาษาไทยเรียกว่าแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ คุณครูได้สอนไปแล้วจำได้กันหรือเปล่า อ่า เรามาดูนะคะว่าแป้นพิมพ์มีทั้งหมดกี่ส่วน แป้นพิมพ์มีสี่ส่วนหลักๆค่ะ สี่ส่วนหลักๆมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า ส่วนแรก ส่วนแรกนะคะก็คือแป้นตัวอักษรค่ะ แป้นตัวอักษรนี้เราก็จะใช้ไว้พิมพ์ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็จะเป็นภาษาไทยกับอังกฤษค่ะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นภาษาประจำของเขาบวกกับภาษาอังกฤษนะจ๊ะ อ่า มาดูต่อ ส่วนแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ส่วนที่สองเป็นอะไร เป็นแป้นฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันก็คือจะอยู่แถบข้างบนนี้เลย ตามลูกศรที่คุณครูชี้ให้ดูนะคะ อ่า ตรงนี้เลยนะคะ ฟังก์ชัน เช่นจะเป็นปุ่มลัดไว้ แคปรูปภาพ หรือว่าจะเพิ่มเสียง แต่งเสียงตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็จะเรียกว่าปุ่มฟังก์ชันนะคะ อ่า มาดูตัวต่อไป อ่า แป้นตัวเลขจะอยู่ฝั่ง อ่า ขวามือของหนูที่หนูดูจอคุณครูอยู่ตอนนี้คือแถบสีฟ้านะคะ หรือปุ่มนำล็อกนะคะ นำล็อกนะคะ สังเกตดีๆว่ามีเทคนิคนิดนึง ถ้าสมมุติเด็กๆบอกว่า เอ้ย ทำไมยังพิมพ์ตัวเลขไม่ขึ้นคุณครูขา ตัวเลขพิมพ์ไม่ได้ค่ะ ตัวเลขมันพิมพ์ไม่ขึ้นค่ะ ทำยังไงดีคะ คีย์บอร์ดหนูเสียไหมคะ ยังนะคะ มีวิธีสังเกตนิดนึง ดูตรงจุดสีเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าหนูกดปุ่มคำว่า Num Lock ตรงนี้ตามเมาส์ที่คุณครูให้ดูนะคะ อ่า แล้วสังเกตว่ามีไฟติดหรือเปล่า ถ้าไฟยังไม่ติดแสดงว่า ยังไม่ได้กดปุ่มนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะกดมาอัตโนมัติ แต่เอาเราอาจจะเผลอนะคะ ไปกดนะคะ หรือพี่อ่าน้องๆเด็กๆนะคะ อาจจะมือไปโดนนะคะ ก็อาจจะทำให้หายไปได้นะคะ คีย์บอร์ดก็ยังไม่เสียนะจ๊ะ อ่า มาดูรูปต่อไป รูปต่อไปนะคะ แป้นต่อไปคือแป้นอะไรนะ แป้นควบคุมค่ะ นี่อยู่สีม่วงตรงนี้นะคะ ไปไว้ถ้าสมมติเราเล่นเกมก็จะไว้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา หรือถ้าเราจะแต่งรูปย้ายรูปเราก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาดูเลย นี่อันนี้นะคะแป้นพิมพ์ของเรา มาดูปุ่มแรกคือปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ อี เอส ซี ใช้ตอนไหน ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเข้าโปรแกรมแล้วทำอะไรไม่ถูกออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง จะออกจากโปรแกรมนี้ยังไง นี่เลย อี เอส ซี ค่ะ ช่วยหนูได้นะจ๊ะ อ่ะ ตัวต่อมา โอเค backspace อ่า backspace ใช้ทำอะไร ใช้ลบตัวอักษรจ้ะ เช่น เวลาหนูๆนะคะ เด็กๆนะคะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้ย พิมพ์ผิด เราก็สามารถลบตัวนี้ได้เลย เพราะเราไม่มียางลบให้ลบนะ ไม่ได้เขียนบนสมุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว backspace ลบนะคะ บางคีย์บอร์ดก็จะเป็นตัวลูกศรแบบนี้เลย แต่บางคีย์บอร์ดก็จะมีคำว่า backspace ให้ด้วยพร้อมลูกศรนะคะ อ่ะ ปุ่มต่อไปข้างล่าง backspace ก็จะมีลูกศรเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าปุ่ม enter นะคะ หรือปุ่ม enter นะคะ แป้นพิมพ์อ่ะตัวนี้นะคะ แป้น enter เนี่ยใช้รับคำสั่งหรือไว้ขึ้นบรรทัดใหม่เวลาเราพิมพ์เอกสารนะคะ อ่ะมาดูตัวต่อไป อ่าแป้นทิวนะคะ ตัวนี้จะมีลูกศรเป็นเหมือนหนอนนิดนึง ตึ๊กตึ๊กนะคะ เหมือนหนอนนิดนึง อันนี้ไว้เปลี่ยนภาษาสลับภาษาได้นะคะ เปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ เปลี่ยนจากอังกฤษเป็นไทยค่ะ อ่า สีม่วงๆแถบยาวๆ อันนี้เป็นแป้นเคาะใช่ไหมที่เราชอบเรียกว่าแป้นไว้เคาะเคาะนะคะ เคาะทำอะไร เช่นเราพิมพ์ข้อมูลพิมพ์อะไรเราต้องการเว้นวรรคนะคะ แป้นนี้เราก็นำมาใช้เรียกว่า space bar space bar นะคะ อ่า ต่อมา แป้นต่อมาอยู่ตรงนี้ แป้น shift นะคะ shift ทำอะไร มีสองตัวนะ มี shift ตัวที่หนึ่งและ shift ตัวที่สองตรงนี้ มีการทำงานเหมือนกันค่ะ การทำงานเหมือนกันเลย แล้วแต่หนูจะสะดวกว่าต้องใช้มือฝั่งซ้ายหรือมือฝั่งขวาในการใช้งานนะคะ ตัวนี้ใช้ทำอะไร ใช้เปลี่ยนถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นเราพิมพ์อักษรภาษาอังกฤษ ก็ใช้เปลี่ยนจากแป้นพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่ เปลี่ยนจากพิมพ์ใหญ่กลายเป็นพิมพ์เล็กชั่วคราวนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาไทยก็ไว้ใช้สลับกับตัวที่เป็นดูข้างบนเห็นไหม เช่นอันนี้ไม้ม้วนเราต้องการจะพิมพ์รอจุฬาเราก็ต้องกดชิปค้างไว้แล้วก็พิมพ์ตัวรอจุฬาก็จะติดรอจุฬาขึ้นมานะคะ อ่า เดี๋ยวพอโรงเรียนเปิดเราก็ค่อยกลับมาชมแล้วก็มาฝึกกันนะคะ อ่า ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย อันนี้ อันนี้เรียกว่า mouse ใช่ไหมคะ mouse นะคะ อันนี้เป็นตัวไว้ชี้นะคะ อ่า หน้า อ่า ชี้หน้าจอต่างๆ หรือว่ากดต่างๆ ใช่ไหมคะ หรือว่าเราไว้คลิกต่างๆ นั่นเองบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปแบบสั้นนิดเดียว รีบดูให้ทันนะคะว่าเมาส์ใช้ทำอะไรบ้าง อ่า เห็นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูให้ดูซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะ บางคนอาจจะดูไม่ทันนะคะ อ่า ดูนะคะว่าเราใช้ทำอะไรบ้าง ตอนนี้เรามองว่าเรากำลังถือเมาส์อยู่นะคะ หน้าจอของหนูนะคะ เมาส์ฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งซ้าย ฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งขวาค่ะ สีส้มเข้มเรียกว่าฝั่งขวา นะคะ เราจะใช้นิ้วอะไรนะคะ ฝั่งซ้ายเราจะใช้นิ้วชี้ไว้กด และฝั่งขวาเราก็จะใช้นิ้วกลางไว้กดค่ะ แล้วเวลาเราจะเลื่อนแถบเมาส์ตรงกลาง แถบเลื่อนตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้นิ้วกลางเลื่อนนะคะ ดู ดูแบบนี้นะคะ ก็จะใช้อย่างนี้ อ่า ใช้อย่างนี้นะคะ ใช้อย่างนี้ ชี้ซ้าย อ่า คลิกซ้าย นิ้วชี้ คลิกขวา นิ้วกลางนะคะ ถ้าเกิดคลิก ถ้าครูบอกว่าคลิกขวาก็คือแค่กดขวาหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดคุณครูบอกว่าคลิกซ้ายก็กดซ้ายหนึ่งครั้ง แต่ถ้าบอกว่า double click อ่า double click ก็คือกดสองครั้งแบบติดกันรัวๆ ปุ๊บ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  ห้ามกดติ๊ก ติ๊ก แบบนี้จะไม่ได้นะคะ ต้องกดปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ แบบนี้เลย ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ อ่า มาดูต่อนะคะ ในส่วนของการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ เด็กๆอาจจะแทบไม่ต้องเรียนเลย เราใช้ความ ชำนาญนะคะ การสังเกตของเรานะคะ ปุ่มแบบนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นปุ่มสวิตช์ใช่ไหมคะ ไว้กดเปิดปิดนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ แม้กระทั่งทีวี อะไรต่างๆ เราก็อาจจะมีปุ่มแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาดูคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ เราก็จะใช้ปิดตรงนี้ที่เคสใช่ไหมคะ ตรงนี้เรียกว่าเคสนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็ตรงนี้ที่จอภาพหรือมอนิเตอร์นะคะ จอภาพหรือมอนิเตอร์นะคะ อ่า ตัวคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปนะคะ แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ เราก็สามารถมีปุ่มกดตรงนี้เหมือนกัน แล้วเราก็กดเปิดปิดเครื่องได้เหมือนกัน ต่อมาเครื่องพิมพ์หรือ printer เครื่องพิมพ์หรือ printer นะคะ ตัวนี้ก็ใช้กดเปิดปิดตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเราไม่กดเปิดปิดตรงนี้ คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เทคโนโลยีก็ใช้ไม่ได้นะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะเราก็เรียนรู้อุปกรณ์เทคโนโลยีที่สำคัญในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์ไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้มันก็จะมีโปรแกรมนะคะหลายๆตัวเลยที่หนูจะต้องเรียนนะคะจนจบป หก ซึ่งโปรแกรมแรกที่หนูจะต้องรู้จักก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะคะโปรแกรม Microsoft Word นะคะโปรแกรมนี้มีหลายเวอร์ชันมากเลยนะคะแต่ละเวอร์ชันก็จะมีหน้าตาก็คือมีตัวย่อคือเป็น W นะคะเป็น W นะคะหรือ W นั่นเอง W หรือ W นั่นเองแต่ตรงนี้แถบสีฟ้าๆอาจจะมีการพลิกแพลงหลายๆแล้วแต่ตามละเวอร์ชันของเขาแต่เป็นแน่นอนเลยว่าจะต้องเป็น W นะคะอ่ะเรามาดูว่า สัญลักษณ์ W นะคะนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่า อ่ะมาดูชุดคำสั่งของหน้าตาโปรแกรมนะคะในหน้าต่างโปรแกรมของเขามีชุดคำสั่งอะไรบ้างอันนี้คุณครูให้ดูคร่าวๆและสังเกตให้ดีมีการบ้านอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะปุ่มแรกนะคะเรียกว่าสร้างอ่าอันนี้เรียกว่าสร้างหรือว่า new เป็นเกี่ยวกับการสร้างเอกสารใหม่ถ้าต้องการเอกสารกี่ครั้งเราก็ต้องกดครั้งตัวนี้นะคะแต่ถ้าสมมุติเราต้องการกดใช้เอกสารเดิมเราจะต้องมากดตัวนี้ค่ะ open open นะคะหรือเปิดนะคะเปิดเอกสารที่เราได้จัดเก็บไว้แล้วแต่ก่อนที่เราจะจัดเก็บไว้เราก็ต้องมาบันทึกซะก่อนนะคะหรือเรียกว่า save นะคะ save นะคะปุ่มบันทึกนั่นเองหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นการบันทึกเอกสารค่ะอ่าตัวนี้เดาซิน่าจะเป็นอะไรนะ อ่าอันนี้สั่งพิมพ์หรือปริ้นนะคะไว้สั่งปริ้นงานถ้าเราเสียบกับอ่า เครื่องปริ้นนะคะแล้วเราต้องการที่จะให้งานที่เราทำงานออกมานะคะอ่าตัวต่อไป นะคะปุ่มแถบนี้เมนูนี้เรียกว่าคัดลอกหรือ Copy นะคะคัดลอกหรือ Copy นะคะไว้คัดลอกข้อความหรือคัดลอกรูปต่างๆเมื่อคัดลอกเสร็จเราก็จะมากดวางนะคะหรือผ่านนะคะกดวางหรือ paste นะคะกดวางนะคะวางข้อความที่เราคัดลอกไป ต่อมาแถบตรงนี้ นะคะแถบตรงนี้เรียกว่าแบบอักษรค่ะแบบอักษรนะคะอ่าเราจะเรียกว่าแบบอักษรไว้เปลี่ยนถ้าสมมุติว่าเด็กๆพิมพ์ข้อความแล้วอยากจะให้มีตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือน่ารักน่ารักใช่ไหมคะเราก็สามารถมาเลือกแบบอักษรตรงนี้ได้ นะคะเมื่อเราเลือกรูปแบบอักษรเสร็จเราอยากจะทำให้อักษรตัวนั้นเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กตามต้องการเราก็ต้องมาปรับขนาด ตัวอักษรค่ะ ขนาดตัวอักษรหรือ font size นะคะ font size นะคะ font size นะคะ ขนาดตัวอักษร แล้วตัวอักษรนอกจากจะขยายได้แล้วนะคะ เราก็มาทำสีตัวอักษรได้ เราจะใช้ตัวปุ่มเมนูตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัว A แล้วมีแถบสีแดงๆ หากเราเปลี่ยนสีเมื่อไหร่แถบตรงนี้ก็จะเปลี่ยน แต่ก็จะเป็นตัว A นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ อ่า ต่อมา อันนี้เรียกว่าสีแบบอักษรหรือ font color font color เราไว้กำหนดสีอักษรได้นะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวหนาอักษรนะคะ หรือตัวอักษรที่หนูพิมพ์ไปนะคะ พอเด็กๆได้พิมพ์ไปก็สามารถจะเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นลายภาษาอักษรเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักก็ได้ แล้วเพิ่มขนาดก็ได้ แล้วใส่สีก็ได้ นอกจากใส่สีแล้ว เราก็มาทำให้เป็นตัวหนาก็ได้ หรืออยากให้เป็นตัวเอียงก็ได้ หรืออยากจะให้เป็นตัวที่มีการขีดเส้นใต้ เช่นสมมุติเราอาจจะพิมพ์คำว่าตอบ แล้วก็มีขีดเส้นใต้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งไม่ได้ใช้แค่ขีดเส้นใต้เส้นเดียว แต่สามารถใช้ขีดเส้นใต้มีรูปแบบให้เลือกอีกหลายเส้นนะคะ แบบเป็นเส้นประแบบเป็นสองเส้นมีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเวลากลับมาเจอกัน เราค่อยมาทดลองทำกันดูนะคะอ่า ตอนนี้ก็ถึงกิจกรรมแบบฝึกหัดวันละนิดของเราอีกแล้ว อย่าลืมนะคะเด็กๆเปิดสมุดขึ้นมาแล้วลงวันที่ให้เรียบร้อยเหมือนคุณครูที่ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อจากนั้นอย่าลืมเขียนโจทย์ด้วยนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนโจทย์ถึงจะยาวหน่อยหนูฝึกเขียนบ่อยๆ หนูก็จะชินและหนูก็จะเก่งกล้ามเนื้อมือหนูก็จะแข็งแรงนะคะ ค่ะ หนูก็มามาเขียนโจทย์เสร็จโจทย์มีอยู่ว่านักเรียนเขียนชื่อชุดคำสั่งของโปรแกรม Microsoft Word มา ห้า ข้อ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมความหมายให้ถูกต้อง ทำอย่างไรคุณครูให้ดูตัวอย่างแล้ว ตัวอย่างอันนี้ไม่ต้องลอกนะคะ ตัวอย่างอันนี้ไม่ต้องลอกนะคะ ตัวอย่างนี้ไม่ต้องลอกนะคะ อ่าแต่คุณครูให้ดูว่าเดี๋ยวหนูจะทำอย่างไร หนูก็ไปเลือกนะคะอ่า ตรงนี้เลือกมานะคะ อุ๊ย บอกไปซะแล้ว ไปบอก บอกใบ้แล้วนะคะ ก็คือหนูเลือกมา หนูถูกใจอันไหน หนูก็เลือก แล้วหนูก็เขียนคำอธิบายมา บอกแอบบอกเราเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการบ้านยากไหม ไม่ยากเลยนะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานนะคะ อันนี้คุณครูอนุญาตนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ร่วมกับเด็กๆได้ ช่วยกันทำกิจกรรม ช่วยกันดูว่าเด็กๆเขียนถูกหรือเปล่า ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ฝึกเขียน แต่คุณครูขอชมนะคะ ว่าที่คุณครูแอบไปดูลายมือที่เด็กๆส่งมา สวยกันทุกคนเลยนะคะ สวยกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเก่งมากๆนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนแล้วก็ให้สวยๆทำงานให้สะอาดสะอ้านนะคะ รักษาความสะอาดด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ มี กิจกรรมให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ในคาบถัดไปนะคะ ในชั่วโมง ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณคุณคุณคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ